ไม่อยากได้ใบประกาศอะไรต่างๆอยากได้จอบ <laughs> อยากได้เสียม
นี่อันนี้คือมือคนปลูกต้นไม้มา
คนปลูกป่า25 ปี
25 ปีเกินล้านต้นไหม
เกินค่ะ แต่เราก็ต้องสู้นะเราต้องสู้ด้วยกัน มีคนบ้ามาปลูกป่าเกาะกลางถนนเขาปลูกได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยแล้วทำไมไม่เห็นมีใครไปช่วยเขาปลูกอะไรเงี้ยหรือว่าเขาได้งบประมาณมาจากไหนทำไมให้เขามาปลูกคนเดียวเห็นมาปลูกนานแล้วหลายสิบปีแล้วยายคนกระบะเขียวเลย เราขุดด้วยใจขุดต้นไม้เรารอดแต่โดน มาขุดเสียใจมาก ในเมื่อเธอขุดฉันก็ เอาไปปลูกให้เธอเหมือนเดิมโดนตัดนี่บ่อยมากเธอตัดฉันก็จะปลูกให้เธออีกจะบอกเลย
พี่จะทำแบบนี้ไปถึงอีกเมื่อไหร่
จนกว่าจะขุดไม่ไหว
TNN พามารู้จักกับสาวโรงงานที่หลายคนเรียกเธอว่าคนบ้า บ้าที่ทำให้โลกนี้ดีขึ้น บ้าที่ทำให้ต้นไม้สีเขียวเพิ่มมากขึ้น บ้าที่ปลูกต้นไม้เกาะกลางถนน บ้าที่มาปลูกในที่สาธารณะ เธอโดนว่าบ้ามาตลอด 25 ปี แม้เธอจะต้องทำงานหนัก ยาวนานต่อเนื่องถึง 18 ชั่วโมงต่อวัน แต่เธอก็เลือกที่จะปลูกต้นไม้ ก่อนการกลับบ้านไปพักผ่อนของเธอในทุกๆวัน มารู้จักกับคุณจักร จิรนันท์กรานสุข คนบ้าปลูกป่า
ปลูกต้นไม้ก็ประมาณ 25 ปี ก็เริ่มมีตังก็เริ่มปลูกค่ะ เริ่มมีตังก็เจียดตังตรงนี้มาปลูกต้นไม้นะคะ ก็มันเป็นความสุขชอบต้นไม้ชอบใบไม้ที่เป็นสีเขียว เพราะว่าประมาณว่าเป็นดินเกลือนะคะ ดินเค็มเค็มมาก แล้วทำไมบ้านเราไม่ค่อยมีต้นไม้เหมือนกับโซนทางอื่นเขาที่เขามีป่ามีเขามีดินที่ดำๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเฮ้ยทำไมบ้านเรามันเป็นแต่ดินเกลือแล้วต้นไม้ก็ไม่งอก ก็เลยมาสังเกตว่าเฮ้ยบ้านเราเนี่ยโซนบ้านเราต้นอะไรมันงอกบ้าง ก็เลยเริ่มหาต้นที่ต้นไม้พื้นเพบ้านเรางอกก็เริ่มมาปลูกจากที่บ้านของเราก่อน แรกๆเลยอ่ะไม่รู้ว่าเขาอ่ะให้ปลูกได้หรือว่าตรงไหนที่มันปลูกได้ แต่ทีเนี้ยเราเผอิญเราเห็นว่าโซนเนี้ยมันเคยดั้งเดิมเนี่ยมันปลูกลานได้ เราก็เลยไปหาเม็ดพันธุ์นะคะ มาปลูกให้เขา โดยที่ ปลูกตั้งแต่ทิวนู่นไปนู่นเนี่ย
ตลอดสองข้างทางที่เราขับมาคือของพี่หมดเลยปะ
ตลอด สองข้างทาง ของพี่หมดเลย อันนี้ปลูกเมื่อ25 ปีที่แล้ว มันโตช้านะคะ เพราะว่าเริ่มต้นจากเมล็ด เพาะเมล็ดเองเนี่ยต้นลานที่ต้นแม่มันเลย
ที่ไม่มี
ที่ไม่มีอะไรเลย
อะไรเลยถูกไหม
อันนั้นคือ50
อ่า
ปี เอามาแล้วเราก็มาขุดเลยค่ะ ขุดหลุมละ2 เมตร2 เมตร2 เมตรยาวไปนู่น มันก็เลยอันนี้เป็น25 ปีที่แล้ว ที่ มันโตได้ขนาดนี้ก็ ถือว่า <laughs> มันโอเคแล้วเพราะแถวนี้มันเป็นดินเกลือค่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหมปลูกยาวจากนู่นอ้อมไปนู่นค่ะ
อืม
มีประโยชน์ทุกส่วนเลย ก้านก็ไปสานเข่ง ใบก็ไปมุงหลังคาได้ มัดเชือกได้ มัดห่อข้าวต้มมัดได้ ถ้าเขาตัดหน่อที่อยู่ข้างในก็จะไปแกงอร่อยมาก เหมือนคล้ายๆรสชาติเดียวกับแกง มะพร้าว เหลือแต่ตอนนี้คือเขาเอา
ไปกินแล้ว
ไปกินแล้ว <laughs> เดี๋ยวฉันจะมาปลูกให้เธอใหม่ บอกเลย ปลูกคนเดียว <laughs> ไปเก็บคนเดียว ปลูกคนเดียว ขุดเอง ปลูกเอง เอาต้นไม้จากไหน ซื้อค่ะ <laughs> ซื้อ ไปซื้อที่แหล่งต้นไม้อย่างเช่น สระบุรี ซื้อมาทีละ 400-500 ต้น
ทุกกระบวนการตั้งแต่แรกตลอด 25 ปี
ใช่
ทำคนเดียว
ทำคนเดียว มันภูมิใจตรงนี้แหละ <laughs> ภูมิใจที่ได้ทำ ชวนใครก็ไม่ไป <laughs> เขาบอกเขาร้อน
แล้วพี่ไม่ร้อน
ก็ร้อนแต่ใจมันรัก <laughs> โอ้ โตแล้ว อันนี้ปลูกมา 15 ปี ปลูกทิวยาวไปนู่น ทิวยาวไปนู่น อันนู้น
ทั้งเส้นนี้คือของพี่หมดเลยไหม
ใช่ เส้นเนี้ย พี่จองมาแล้ว <laughs> โซนนี้ก็จะเป็นต้น ชมพูพันทิพย์นะคะ ตั้งแต่นู่น
พอเราเห็น 15 ปีมันโตขนาดนี้เป็นไงพี่
ว้าย ธรรมชาติ <laughs> มันเป็นธรรมชาติจริงๆนะ เห็นมันโตอ่ะน้อง มันมีความสุขนะ เลิศค่ะ เลิศ หนูเลิศมากลูก ปลูกป่ากันจ้า เนี่ย
แล้ว
อันนี้ก็ไม่ปลูกแล้ว เดี๋ยวฉันจะมาจองเลย <laughs> นี่ไงเกาะกลางเนี่ย
เนี่ยนะ โล่งๆอย่างนี้จองเลย
ลง จองเลย <laughs> ชอบปลูกแบบเนี้ย เนี่ย พี่ถ้าเห็นถนนว่างๆพี่เอาเลย <laughs> แต่ต้องมองด้วยนะว่า เฮ้ย มันว่างมากี่สิบปีแล้ว มันว่างสิเขาไม่เห็นจะสวยใส่ใจอะไรเลยอะไรเงี้ย จัดเลย สมมติว่า เฮ้ย เราเห็นมาแล้ว5 ปี ถนนเส้นนี้ไม่เห็นมีใครซื้อต้นไม้มาปลูกเลย จัดเลย จะปลูกแบบว่าไซส์ที่มันรอดนะ ไม่ใช่แบบว่าเลยปากถุงคืบนึง โอกาสรอดน่ะน้อยมาก ถ้ามันต้นที่จะโตอ่ะ มันต้องประมาณ80 10 เซนหรือ100 เซนเนี่ย โอเค โอกาสรอดสูงมาก ที่เคยปลูกมาก็ประมาณ 95% รอด ปลูก10 ต้นนี่ 9 ต้นนี่รอด ไม่รอดน้อยมาก
เพราะปกติคนเขามาปลูกกันเกาะกลางนี่ต้องมาเป็นแก๊งใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ เขาจะเป็นแบบสร้างภาพนะ เท่าที่เห็นที่เขาเชิญมาปีหลังๆเนี่ย พอเขาก็จะเชิญพี่ พี่ก็บอกว่าพี่ไม่ได้รับคำเชิญ พี่ปลูกด้วยใจ พี่ไม่ได้เป็นแบบว่าสร้างภาพ พอมาเข้าจริงๆ อ๋อ เข้ามาแสดงนี่ มาสร้างภาพนี่ ไม่ได้มาปลูกจริงๆ คือแบบว่าจับต้นไม้คนละถุงแล้วยืนถ่าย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  ขุดก็ยังไม่ขุดสักแอะเลย เอ้ย เลยบอก เอ้า นี่เหรอนักอนุรักษ์มันไม่ใช่อ่ะมันเป็นการแสดงอ่ะปลูกก็ปลูกให้มันปลูกจริงๆดิ
แล้วถ้าขับไปเจอต้นไม้ที่เราปลูกตายยังไง
อุ้ยรู้สึกเสียใจยิ่งถ้าแบบว่าคนมาขโมยอ่ะ
เอ้ามีคนขโมยต้นไม้เราด้วยเหรอ
ยิ่ง โอ้ยต้นคูณอ่ะพี่ไปปลูกไว้เป็น40-50ต้นอ่ะเข้าไปหมดเลยนะ ทิ้งแต่หลุมไว้ให้เราดูต่างหน้าเราไปดูโอ้ยต้นตรงนี้หายไปไหนหมดพอเราจอดรถดูอ๋อที่ไหนได้เขาขุดไปเป็นแบบขุดไปเลยอ่ะเลยบอกเอ้าขอฉันก็ได้เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ <laughs> ก็จะขุดได้แต่ละหลุมนี่ไม่ใช่เล็กๆเลยต้นไม้ที่เราปลูกเนาะเราก็จำได้ว่าเราปลูกโซนไหนต้นอะไรเพราะว่าเราก็จะอยากให้มันเป็นแบบโซนใช่
เราสับปลูก เป็นโซน เหมือนแบบที่เขาถ่ายรูปกันถ้าต้นคูณอ่อกดอกเหลืองๆ
ใช ต้นคูณออกดอกมันมีความสุขนะเขาก็เหลืองยาวไปต้นเหลืองปรีดียาธรปลูกโซนนี้ก็เหลืองยาวไปแต่เธอมาขุดของฉันไปปลูกอ่ะเธอขุดต่อไปอ่ะเธอนึกถึงฉันไว้ฉันว่าฉันจะขุดได้นะเธอ
คือแข็งมากใช่ไหมพี่วันนี้
ใช่วันนี้แข็งมาก
ขอดูมือหน่อย อันนี้คือสั่นแล้วนะ
แต่วันนี้ไม่ได้
คือถ้าอย่างนี้ก็ต้องหยุดใช่ไหม
ต้องหยุดเสี่ยงกับต้นไม้ตายได้
ตัวของพี่ได้อะไรจากการปลูกต้นไม้
ไม่ได้อะไรแต่ได้ถ้าในใจได้ความสุขแต่ถ้าภายนอกไม่ได้อะไรเลยเหนื่อยก็เหนื่อยมันมีความสุขในใจที่เห็นต้นไม้งอกงาม
ต้นไม้ที่พี่ปลูกหนึ่งต้นพี่ต้องใส่ใจมันขนาดไหนพี่
โอ้ยรักตั้งแต่ที่เราไปหิ้วมารักตั้งแต่เราจ่ายตังค์ซื้อให้ใจเลยว่าต้นไม้นี้เราซื้อมาต้องรอดแล้วเราก็มาขุดหลุมเนี่ยยิ่งขุดหลุมความเหนื่อยของเราที่ขุดลงไปให้ใจตรงนี้ด้วยยิ่ง เราเอาฉีกถุงแล้วเอาต้นไม้เราลงไปแล้วก็เกลี่ยกบดินด้วยความที่แบบขี้ดินไหนจะลงซอกเล็บไหนจะขูดความเหนื่อยตรงเนี้ยยิ่งเอามือประกบดันดินลงไปเพื่อให้ต้นไม้เราโตเนี่ยนั่นแหละใจสุดยอดเลยเราให้ใจทุกส่วนเราทุกรายละเอียดในต้นไม้หนึ่งต้นที่ปลูกมาเยอะๆ25 ปีเราให้ใจทุกต้นเลยบอกเลย
หรือว่ามีคนเอาเงินมาให้เพื่อที่จะให้พี่ปลูก
ไม่เอาค่ะไม่เอา มีค่ะบอกหลายคนมากเป็นสิบสิบคนเป็นสิบเป็นร้อยคนบอกว่าพี่เจนันถ้าพี่ชอบปลูกแบบเนี้ยหนูอยากช่วยพี่พี่เปิดบัญชี เดี๋ยวหนูโอนให้ไม่เอาพี่บอกว่าไม่เอาถ้าเธออยากให้พี่ปลูกเธอซื้อมาให้พี่เลยแล้วพี่ก็จะบอกว่าพี่ตอนเนี้ยพี่จะไปปลูกโซนสีเหลืองเธอซื้อต้นคูณมาให้พี่นะแล้วมาวางได้เลยแต่ถ้าให้เปิดบัญชีเอามาเปิดบัญชีเพื่อพี่ไปจัดการให้หน่อยเดี๋ยวหนูโอนตังไม่เอาค่ะ
ไม่รับเงินเลย
ไม่รับเงินไม่รับเลยเรา โอ้ยรู้สึกแย่มากเลยทำไมต้องทุจริตนะต้นไม้มันก็ไม่ได้แพงนะหลายๆข่าวที่บอกว่าต้นไม้ต้นละ 3,000 ปลูกโซนนี้ต้องใช้งบ 200,000 บ้าเหรอ 200,000 ปลูกได้ทั่วอำเภอแล้วมั้งถ้าคุณใช้งบ 200,000 ขนาดนั้นปลูกได้เป็น 20,000 ต้นเลยนะพี่ปลูกได้ทั้งตำบลเลยนะคนเดียวด้วยยืนยันเลยว่าพี่ต้องรอด 95% อีก 5% อาจจะเป็นคนขโมยหรือว่าคนตัดไม่ใช่ซื้อแค่30 ต้นแล้วงบประมาณ 200,000 ที่เห็นในข่าวแต่ก็ไม่ได้ว่าเขานะเขาอาจจะไปซื้อแพงก็ได้ <laughs> โครงการปลูกป่าสังเกตดูได้เลยพี่ไปหลายหลายโครงการเพราะว่าเขาขุดไม่เต็มที่ขุดจะต้องขุดให้ได้50 เซนหรือว่าขุดให้เลยถุงที่เขาหิ้วมาเนี่ยที่ในการปลูกนั่นรอดแน่นอนถ้าคุณปลูกไม่ใช่คุณเอาไปตั้งแล้วก็เอาดินมาพูนไม่รอดหรอกโอกาสรอดไม่มี
คุณจักร จิรนันท์ กรานสุข หญิงที่มีความมุ่งมั่นในการปลูกป่า โดยไม่หวังผลตอบแทน เธอใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ของตนเอง ในการซื้อต้นไม้ทุกต้น แม้ใครจะหยิบเงินมาสนับสนุนเธอ เธอเลือกที่จะรับเพียงต้นไม้เท่านั้น เพื่อเป็นการป้องกันการใช้เงินที่ไม่ถูกต้องของการปลูกป่า เธอบอกกับทีมข่าวว่า โลกนี้จะดีขึ้นอีกเยอะ หากงบประมาณการปลูกป่าถูกใช้งานอย่างแท้จริง และนี่คือคุณจักร จิรนันท์ กรานสุข คนดีต้องมีที่ยืน โลกต้องดีกว่า